สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน มิวกี้ลงน้ำสามชุดแล้วมื้อนี้ อย่าย่านอีกเลย <laughs> ม่วนแล้วเพิ่น <laughs> สาวอันถอกก็ม่วน สาวถึกถอกก็ม่วน เล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะ บ่ทันได้แก้โส้งแก้เสื้อถอดเกิบหั่นนะ โดดพรวดลงไปเลย โอ้ย เฮ็ดกะติบ่ เฮ็ดกะติบ่อยากอาบน้ำ 5 มื้อ 5 มื้อบ่ใกล้น้ำจักดี้ ล้างมือให้ก็ไห้ มื้อวานนี่กับมื้อนี้เปิดใจอีกแล้ว เปิดใจลงน้ำอีกแล้ว อดบ่ไหวแล้ว แอ๊บมา 5 มื้อแล้วบ่มิวกี้ ก็ว่าอยู่คนมักเล่นน้ำคือมิวกี้ จักเป็นเพียงอยู่บ่อยู่ก็กลายเป็นคนย้านน้ำ ผ่านไปฮอด 5 มื้อ เพิ่นคือสิอดบ่ได้บัดนี้ อยากนั่งเล่นในกะมังเด้บ่มิวกี้ ลงอีก อย่าหายน้ำเข้าปากตัวเอง อย่า มักเล่น แต่เก่าก็เล่นไปซี้แหละ เท่าใดชุดก็บ่ค่ำ บัดนี้มื้อนะหาอยู่บ่อยู่ก็บ่อยากอาบน้ำ ล้างมือก็บ่อยากล้าง เป็นจั่งซั้นอยู่ 5 มื้อ ผ่านมามื้อวานนี่ กว่าสิยอมลงก็ใช้เวลาเฮิงเติบ วานนี้อาบ บัดมื้อนี้ปกติแล้ว มื้อนี้อยากอาบปกติแล้ว เฮ็ดบ่ สงสัยเล่นน้ำดุ แม่จ่มหลายเลย เฮ็ดกะติย้านน้ำบ่มิวกี้ ก็เลยกลับมาอาบน้ำคือเก่าอีก เดี๋ยวว่าสิย้านน้ำเลย ลำบากเลยเวลาเพิ่นย้านน้ำเลย แบบล้างก้นก็บ่อยากล้าง เวลาถ่ายอึนะ ล้างมือก็บ่ล้างหั้นนะ อาบก็บ่อาบให้ ก็เพิ่นเล่นไปสิก็ยังไคกว่าเพิ่นย้านน้ำ ผู้สาวผู้ชายก็ถอกใส่ตัวเอง ต้องไปจุ่มเบิดเสื้อเลยบัดนี้ แม่ย่างไปเยี่ยวกลับมาพอลงเบิดแหละ ลงน้ำในมังทั้งชุดเลย มื้อแลงจั่งสระหัว มิวกี้สบายดีจ้า พลอยใสสบายดีจ้า สบายดีจ้า พลอยใส ทูจ้าได้ไหม ทูจ้าป้าลุงได้ไหม น้ำขุ่นเบิดแล้วค่ะ ทูจ้า จ้า จ้าอีก จ้าอีก บ่เห็น บ่เห็น จ้าอีก จ้าอีก ไว้ จ้าอีก แต่เก่าก็มักเล่นซี้แหละ แต่พอ 5 มื้อขึ้นหลังก็จักเพิ่นเป็นอีหยัง เป็นจั่งซั้นอยู่ 5 มื้อบ่ยอมใกล้น้ำ จับสิไปล้างมือก็ไห้ฮะ บัดนี้อดบ่ได้แล้ว กลับมาอาบอีกแล้วบ่ มิวกี้ หดหัวอีก เล่นสงกรานต์แล้วนะ อย่ากินนะลูก อย่ากินนะ อย่ากินนะ อย่ากิน อย่ากิน เล่นอย่าล่า เออ เล่น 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 บูน แต่บ่ต้องกินเด้อ จักหน่อยสมัครน้ำค่ะ อย่าเฮ็ด พอดีก็สมัครน้ำ เฮ็ดว่าบ่ได้กลืนกินก็มีอยู่ได้บางอึกที่แบบว่ามันกระเทินแล้วก็กลืนเลยค่ะ อย่ากินลูก แอะแอะ คายออก คายออก น้ำสกปรก หูบ้วนปากอีก โอ้ย หมาเอ้ย อื่นกินอึกอึก อย่ากินนะ เอาขวดให้หลิ้น ตักน้ำหลิ้น พอไปกินหลิ้น คือพอใช้เอาไว้ เอาจอกตักให้ใส่ไว้ อย่า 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 อย่าเฮ็ด มิวกี้ น้ำเข้าหูเข้าดังเข้าปากนะ เบิ่งนะ นอนในน้ำก็เป็นบัดนี้ นึกว่าสิบ่เปิดใจ นึกว่าสิบ่เปิดใจหลิ้นน้ำเลยแหละ ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุอิหยังเนาะ 5 มื้อที่เพิ่นแบบบ่ยอมใกล้น้ำ แค่ล้างมือซื่อๆ ก็ยังไห้ บ่อยากล้าง ไห้กิ้งเลยนะ ไห้สักดิ้นสักงอเลยนะพี่น้อง แค่ล้างมือให้ก็เลย ก็อาบปกติได้ ก็ถามว่าเป็นหยังบ่ แบบว่าแสบก้นบ่ หรืออิหยังบ่ จั่งย้านน้ำ ก็บ่แม่นพี่น้อง ก็ปกติคือแต่เก่าทุกอย่างหั้นนะ คันอยู่บ่อยู่ก็บ่อยากอาบ หั่น เห็นบ่ เห็นบ่ หาสมัครน้ำเลยเด้ค่ะ วันนี้เพิ่นอาบคือเก่าก็โอเค ดีใจนี่ หั่นเด้ หั่นเด้ เด้ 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 น้ำกิน เอาให้กินบ่กิน น้ำอาบสกปรกบ่ให้กินนะ กินเอา กินเอา อย่าเฮ็ด ลิ้น เข้าใจอยู่ ลิ้น ลิ้นอย่างเดียว คันบอกแบบกลืนกินนำหั่นเด้ อาบน้ำแต่เทื่อนี่อิ่มน้ำเอเล่อยู่ เช้านั่งถอกที่หัวตัวเอง <laughs> ถอกที่พุงตัวเอง มิวกี้ ผมเปียก <laughs> เอาฉีดน้ำใส่กัน หลิ้นสงกรานต์กันเลยเด็กน้อยสองตัว ฉีดใส่กัน ฉีดใส่กัน อ้าว ฉีดใส่หัวตัวเองเลยค่ะ ว่าใช่ <coughs> ฉีดหัวตัวเองล่ะ มึงได้โดดลงน้ำเองเลยนี่ <coughs> โห อาบซ้ำมาหดใส่ตัวเองแล้วนะ ถืกตัวเองเบิด เอา เอา
ไก่เขาจะอย่าปล่อยมันเด้อ มันสิจกกัน
ເບິ່ງເດັກນ້ອຍອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ເດັກໆຫຼິ້ນນ້ຳ. ເມື່ອກີ້ກໍຢາກຮຽນມາແຕ່ໃສ ບໍ່ກິນງ່ຽງຫູ ແລ້ວກໍຫົດນ້ຳໃສ່ ຢ່າ ຢ່າ ປ້າຊິມາຫົດໃສ່ໂທລະສັບຂ້ອຍ ມັນຍັງຕິດ ນີ້ ຍັງຕິດໜ້າ ຮະ ມາຫົດໃສ່ໂທລະສັບຂ້ອຍ ເອີ ໂທລະສັບ ເອີ ຮູບດາວ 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 ເອີ ຮູບດາວ ຮູບຕຸ່ນ ມາທວງຮູບໃນເຄສໂທລະສັບ ຮູບດາວ ຮູບຕຸ່ນ. <laughs> ຊື້ອ່າງຢາງເນາະ ມາໃຫ້ເພິ່ນອາບ ລົງຫຼິ້ນນຳກັນສອງຄົນນີ້ຄັກແລ້ວນີ້. ມິວກີ້ຈັກຮຽນມາແຕ່ໃສນີ້ ປາດໂທ້ ເອົາ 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 ຊິຕາຍດິກນ້ຳ ເອົາ ແນ່ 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 ອຶດແຕ່ແນວເຮັດ ພິເລນ ພິເລນໄດ໋ມິວກີ້ນະ. ລາງເທື່ອນອນລົງແລ້ວມັນລຸກຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ຢູ່ເບິ່ງນີ້ໄດ້ດິກນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າເຮັດ ຖອກນ້ຳໃສ່ຫູຕົວເອງ ປ້າໂຕ ຈັ່ງນັ້ນກໍເປັນຫູໜອງມິນຫຶ່ງໆນະຫະ ນ້ຳສົກກະປົກເດ້ນີ້. ເພິ່ນອຶດແນວເຮັດບໍ ງ່ຽງຫູແລ້ວກໍຖອກລົງ ຖອກລົງ ກໍນ້ຳເຂົ້າຫູ ຫູອື້ ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງເລີຍ ເປັນຫູໜອງເລີຍຫະ. ຂະໜາດຜູ້ໃຫຍ່ເວລາອາບນ້ຳ ນ້ຳເຂົ້າຫູເຮົາທຳໃດເທື່ອໜຶ່ງ ມັນຊຽງ ເວລາເຮົາເຄາະຫົວລົງ ມັນດັງກຸລຸກກຸລຸກກຸລຸກ. ຜູ້ບັກດ້າເປີດປະຕູ ດ້າເປີດປະຕູກໍເປັນ. ຕາແດງເບິດລະຫະ ອາບດີໆ ໃຄລະບໍ່ ມຸດລົງມຸດນ້ຳໄປເບິດແລ້ວ. ແລງອາບຊາຫົວໃຫ້ໃໝ່ ຜູ້ເຊົ້ານີ້ກໍອາບໃຫ້ຕົວເອງ. ໂຫ ເອີ ຍາດສາຍຢາງກັນປານນີ້ກໍຮ້າຍກັນແລ້ວນີ້ ຍຸມກັນຄົບກັນແລ້ວນີ້. ໂຫ ໂຫ <laughs> ຫຼິ້ນຊ່ຳຫຼິ້ນນ້ຳສົງການນະໂຫ. ເອົາ ພອຍໄຊຊິກັດດອກ ເອົາ ເອົາ ໄປຍາດພອຍໄຊ ພອຍໄຊຢາກຮ້າຍ ພອຍໄຊກັດໂລດໃດ ຍາດຂອງກັນຍາມໃດລະຢາກກັດກັນໂລດໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມ່ວນນ້ຳ <laughs> ຊ່ຳຫຼິ້ນສົງການເນາະ ດູນີ້ <laughs> ເອົາ ເຊັດ ເຊັດ ສີດຂຶ້ນໄປທົ່ວທີບລະ ເຊັດ ປິດໂລດ ປິດ ຍາດກັນຫຼາຍ ປິດ. ອ້າວ ມັນເບິດແລ້ວ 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 ມັນເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວລູກ ມັນເບິດແລ້ວ ຫານ້ຳມາໃໝ່ຈະເປີດ ພໍແລ້ວ
ມັນເບິດແລ້ວ ນ້ຳເບິດແລ້ວ ພໍແລ້ວ ມື້ແລງຢາກອາບສາຫົວໃໝ່.
ສົງການແລ້ວເນາະ ສອງໂຕໜ້ອຍ.
<laughs> ດອກໄອ້ຫົວກັນຄືນບັດນີ້ ເອົ້າ ເຊັດ โอ้โห จุ่มอะน้ำ อย่ากินนะ
สั่นกุน
ทุ่งจนอึ้งลึงกินน้ำนะ
อะไรอะไรกันอะไรโป่งโป่ง
กินเอากินเอากินนี่นะเดี๋ยวฮด
ค่ะ
ผมมันก็จิกเล็ก
แอปมาหลายวันแล้วเราอะ คือแรกนี่เนาะ
<laughs> ต้องใช้แม่ห้องใส่กะกากลายไปจากจังเห็ด
คือแรกนี่เนาะชมพมทางหน้าค่ะ
จังเห็ดใส่คือนอแรดนี่บ่
เออ
ผมมิวกี้ <laughs> ลงวัดเลย
อื่นกี้ไปกินดองเนาะกี้
จักพ่อมันบ่ได้ไปให้กูไป
อยากหลดไปบ่ ไว้เลย
ไปกับสาวแพนจักสิ สาวแพนขับรถได้หรือบ่ บ่ได้ไปเพิ่นมาไปรถบ่ เพื่อนอยู่คุมใต้พู้น ไปรถก็ ย่างไปบ่ไหวเด้อเนาะเมื่อกี้
ไปบ่ไกล ขับรถไป
ดองช่องเฮือนผู้มื้ออื่น เห็นบ่อันข่าวอันงัวควายตายหลายๆเนาะ อยู่สวรรณเขตอยู่
เจ๊งฮะ เนาะ
เลี้ยงหยังกะ อันตรายเนาะอย่าแต่แม่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกะ
มันตายคู่มื้อนี่
ตายเป็นหมู่เป็นหมู่
ตายอันคาซี่กิเดอยู่
ตายห่าไอ้คนตาย
เออมันเออหันเดเห็นบ่ฮะน้ำเขาดังเขาปากเป็นหวัดแล้วตาแดงบ่ล่ะฮะจามปูดจามปีดฮะ
ลบนะลูก ลุกขึ้นได้ป่ะจ๊ะเลี้ยงอย่างไรแบ่ก็ตายงัวก็ตายโอ้
แบกกระตึงท้องงัวก็เป็นโรคควายก็เป็นโรค
ปีกายคือกันควายบางคนตายบนคอก
เห็นนักก็เจ้าขาย ปีกายนี่นะมันเป็นแบบนี้แหละงัวควายก็เจ้าเลยขายยกคอกออกไปเบิดเลยควายบางคน
ศูนย์พันเลย
ควายมีหน่อยได้หนึ่งปีกายนี่
จับเช้าน้อยตกน้ำ
ในหมู่บ้านเฮานี่ก็เจ้าขายยกคอกออกไปเลยมันแบบนี้แหละมันมีโตมันเป็นโรคตายแล้วก็เจ้าก็ขายออกก็เจ้ายันมันตายเบิดเลย
อยู่แต่
อยู่แขวงสวรรค์เฮานี่ก็แถวอันน่ะเด้แถวเซบังไฟแถวเมืองชนเอ้ยยังว่าไซบุรีแถวนั้นน่ะ ตายหลาย กินยังลูกนะกินมะกล้วยแช่น้ำอ่ะนะ โอเคพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งเด็กน้อยอาบน้ำสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำคัญเด้อตาแดงเวิดพอ พบพรคลิปหน้าครับสิพาขึ้นก็ยังไม่อยากขึ้นอีกได้นี่
ก็ค่อยใช้มาขึ้นไป
เห็นบ่ฮะ
ไปนะ ขึ้นไป เปลี่ยนเสื้อไป
ชวน มิวกี้ดู
ไปเมื่อกี้ขึ้นไป ขึ้นไป ไปไปเปลี่ยนเสื้อไป ไปค่อยใช้ไปไปลูกไป ไป ไป
สิเพิ่ม ตะเก่าเพิ่นบ่ได้อยากอาบปานใดเช้านี่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามัก เช้านี่ก็เฮ็ดใช่แม่บ่หามือค่ะบ่มักน้ำค่ะ ແລ້ວກໍມັກແບບນີ້ແຫຼະນີ້ ສົງໄສຂ້ອຍຮ້ອງໃສ່ຫຼາຍ ຂ້ອຍຮ້າຍເພິ່ນຫຼາຍ ເພິ່ນກໍຕິບໍ່ໃກ້ນ້ຳເລີຍບັດນີ້ ເອົາໄປລ້າງມືກໍຄຽດ ອາບນ້ຳກໍຄຽດ. ດຽວນີ້ດຽວຈະແມ່ນລົງປັບ ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢັນ
ຢັນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຄີຍນັ່ງເດ້.
ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍນັ່ງ ມີແຕ່ຢືນຍົງຢູ່.
ນ້ຳດີເດ້ ໄປນັ່ງ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຂອບຄຸນ FC ເບິດທຸກຄົນທຸກກຳລັງໃຈເດີ.
ໄປ ຂຶ້ນໄປ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມິວກີ້ ພອຍໃສ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ທຸຈ້າ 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 ພອຍໃສ ພອຍໃສ. ເຈົ້າແວ່ຈັກເວົ້າຈັ່ງຜູ້ດຽວໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.